ขอเพลงสนุกหน่อยนะ <coughs> ที่นาแห่งนี้ก่อนเคยได้ไถอยู่เป็นประจำ พื้นนาชื่นช่ำทุกปีเคยทำไถดำไม่ไหว เอาใหม่ ที่นาแห่งนี้ก่อนเคยได้ไถอยู่เป็นประจำ พื้นนาชุ่มฉ่ำทุกปีผมเคยไถทำไม่นาย แต่ปีกายนี้ช่างมีโชคร้าย เหตุเพราะว่าเจ้าควายเกิดล้มเจ็บลงไป ตกมาปีนี้น้ำท่าได้ดีชุ่มฉ่ำหนักหนา ผมคิดไว้ว่าเช้าขึ้นไปนาไถให้สมใจ ตื่นขึ้นตอนเช้า เจ้าควายหายไป ไม่รู้ว่าผู้ใดแอบลักควายตอนกลางคืน แชะแชะแชะ ใครวะขโมยควายไป ชวนคิดเป็นฟืนเป็นไฟ ผมไม่อาจฝืน แชะแชะแชะ ใครวะรีบเอามาคืน ถ้ารู้ตัวเป็นโดนปืน รีบคืนไวๆ พวกหนังสือพิมพ์ช่วยลงข่าวที่ว่าควายตาสา ขโมยใจกล้าลักไปยังไม่คืนมาให้ ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไว ให้รีบคืนควายไป ไม่สนใจเอาความเลย ชะชะชะ ใครวะขโมยควายไป ถ้ารู้ตัวเป็นโดนปืน รีบคืนไวๆ พวกหนังสือพิมพ์ช่วยลงข่าวที่ว่าควายตาสา ขโมยใจกล้าลักไปมียังไม่คืนมาให้ ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไว ให้รีบคืนควายไป ไม่สนใจเอาความเลย แชะแชะแชะ ใครวะขโมยควายไป <laughs> แชะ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  แชะแชะแชะ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมองท้องฟ้าหน่อยนะ เมื่อมองฟ้าคืนคืนนี้ แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันสุดแสนลำเค็ญ แต่ใจฉันสุดแสนลำเค็ญหม่นหมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ยามลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวลิบหลี ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ สุดเหงา ยามลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงวัน อันแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวลิบหลี ดังใจฉันคืนนี้สุดแสน สิ้นแรงส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใกล้จะหมดใกล้จะลงจาก stream แล้วนะเหลืออีก สิบสี่นาที <laughs> ขอบคุณนะคะที่นั่งอยู่สองท่านขอบคุณคุณโป